สวัสดีครับ ผม อินดี้ครับ ในรายการ Kratip TV นะครับ นี่ แม็ก บูลลี่แบ็กแบน เพลงที่เราจะเล่นนะครับเพลงง่ายเกินไปก็อยากให้ลองลองฟังครับ
อ่ามันดู
สำหรับผู้หญิงครับ
เลือกมุมกล้องไม่ได้เลย
ครับผมเริ่มเลยครับ
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งแนะนำก่อนนี่ครับตีฮิตเลอร์ครับตีฮิตเลอร์
มันสะท้อนแสง ดี
เกี่ยวกับกู
นี่เบื้องหลังเขามันตัดต่อกันอยู่นะครับโอ้ย
นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของห้องเราครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าเริ่มยัง
จะเล่นหรือยังอ่ะ
เล่นได้เลย
อ่าโอเค
กล้องพร้อมไปพร้อม
Action one one two three four เห็นแววตาก็รู้
ฉันเข้าใจ
สิ่งไหนเธอต้องการ ขออะไรก็ยอม
เว้ยมาอะไรของมึงเนี่ยอะไร
อะไร
เอาไปเอาไปต่อ
ของมึงเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ขออะไรก็ยอมได้เหมือนเคย
โคตรแฉเลย
ทุกอย่างที่เธอ
หา เอาแบบสั้นๆหน่อย แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย ที่เคยมีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่า ก็ไม่พอ
พอ
สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความ
สิ่งที่ ความว่างเปล่า
เธอก็ไม่พอ
เธอมาหลอกลวงเป็น
พอตา
ไอ้เหี้ยนี่ร้องไอ้นี่เต้น
ยมันง่ายเกินไปใช่ไหม
เกินไปใจ
ที่ฉันยอม
ที่ฉันยอม
ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท
ก็เพราะ
ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่าย
ไป
ฉากฉากโซโล่นี่ต้องเรียกไอ้ทูมาด้วย
ไม่เสียดาย เธอไม่เคยห่วงแหน เป็นการตอบแทน โซโล่แบบนึง
ฉันคอยห่วงใย รับเฝ้าเอาใจ อยากให้เธอทิ้งไป ฉันยอมหมดแล้วใครโทรมาคุยโทรศัพท์กันแป๊บนึง
เพียงอยากไหนวะ
อ่าแป๊บนึงครับพักยกแป๊บนึงครับ
พักอยู่ไหมเหรอ มึงพักก่อนไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอ
กูว่าพอเหอะมันไม่เมาไม่ได้ feel นี่อ่ะ
อ๋อมันไม่ได้ feel
ไม่เอา feel อะ
เอา feel ดิ
เอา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 ฝากผลงานเลยฝากผลงาน
ต้องฝากผลงานครับผลงาน ต่อไปผลงาน
เฮ้ยยังไม่จบเลยเลย
รอดูครับยังไม่จบครับรอฟังให้
เอาเอาเอา
จบด
จบก่อนดีกีว่าโอ้จะรีบไปไหนไม่รีบหรอก
ยังไม่จบอ่ะอ๋อ อ๋อยังไม่จบยังไม่จบ
นี่ดีกว่า
ไหน
มันง่ายเกินไปใช่ไห
เกินไปใช่ไห
ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป
เหี้ยอะไร ไม่เสียดาย เธอไม่เคยห่วงหา
เป็นการตอบแทนง่ายเกินไปใช่ไหม
ที่ฉันยอม
เปลี่ยนเพลงดีกว่า
ครับสวัสดีครับผลงานเราเราดูผลงานเราไปแล้วสวัสดีครับ
ตั้ง